คลิปซ่อง Ben berry ก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเลยเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เฮาถ่ายคลิปมาฝากคุณผู้ชมหลายอีหลี
มันบ่ไหว
ถ้าใครกดเข้ามาเบิงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เบิงนำเด้อ คลิปนี้เฮาอีพาไปตลาดแลงบ้านติ้วข้าวเปียกปากหมาพาไปกิน
เดี๋ยวรถ นี่นะ เอากด
อาหารเด็ดๆของเมืองเลยข้าวหมูแดงแววตาเฮาก็ไปซื้อมาเนาะ พร้อมแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า
โย่พลัดมุนบุบ
โย่อีพร้อมโย่โอ้ยจำไว้โอ้ยจะ
บุบ โอ้เห็นปลาเป็นตัวตัวเลย ตัวน้อยๆนี่มันออก จำเลย
มันบ๊อบปลามันบ๊อบ
ตอนนี้รถก็มารับพวกเราแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นกิจกรรมที่ดุจดิวเตรียมไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ใช่ค่ะ
ดีผมตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับ
หน้าตาดูคิดหนัก
ถ้าใครตื่นเต้นเราจะซื้ออันนี้ให้ เย้ ไปแล้วเด็กน้อยไปแล้ว เด็กที่ไม่ตื่นเต้นนะคะไปแล้วค่ะ ทุกคน ผู้โดยสาร รถบ่ขึ้น
โอ
เดี๋ยวพอ้
ย
ลุยเลย ทุกคนดู
โอ้ยมันขึ้นในเวลา โอ้รถไม่ขึ้นนะครับคุณผู้ชม
หนักโดดเดี่ยว
ประตูอัตโนมัติ
อันนี้ลูกเจ้าของไร่นะคะมาเปิดประตูอัตโนมัติ ระบบสั่งการ ด้วยการซุก เดี๋ยวเราย้ายไปนั่งหลังกระดุดดิวดีกว่า แลนบันขึ้นไป สนุกไหม ไปอีกไหมนั่งอีกไหม รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
ก็ทำระบบมีแล้วนะ
นี่พร้อมชอบมากนะคะรถไฟบ๊อบ
ของโขเห็ด
นี่พร้อมบ๊ายบาย ไป โดดไปข้างๆ จุบด้วยมีจุบด้วย เอาจุบจุบบ๊ายบาย
ทำไมเหมือนเคยมาในฝันหรือเปล่านะ
เคยมาในฝันมั้ง
อันนี้ดุจดิวพาคุณแม่มาดูปลานะคะ
ใช่ค่ะ เราจะพาคุณแม่มา เป็นอาหารปลา
เป็นวัดป่าบ้านห้วยลาดนะคะ
เอาระวังเดี๋ยว
สวยงามโอ้มีพระอินทร์มีช้างวะ อันนี้เป็นคุณหนูดีพร้อม กับคุณพ่อดีโพด
พญานาคเป็นตัวใหญ่ใหญ่
มีพญานาคนะคะ อันนี้อีหยังพญายมติ ผู้นำทีม
มันไม่กัด มันไม่กัด มาดีๆ
นะ
มาดู
เดี๋ยวแม่เป็นแม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการให้อาหารปลาแม่ระวังตกเด้อ
ไม่เป็นไรเคยมาอยู่ ดู
โอ้โหใหญ่ไหมปล่อยเลย อู้ปลาดุกตัวไง
โอ้
โอ้
ดู
อุ้ยใหญ่จังฟังนะ เดี๋ยวฮุบมือนะ โอ้โห
<laughs> มือสามารถกินมือโดดเดี่ยวเข้าไปได้ทั้งมือ โอ้
โอ้โห
โอ้
สวยไหมสวยไหม
เป็นตาย้าน
นี่ดูปากนี้พี่เดนดูปากนี้ดูปากนี้อุ้ย
โอ้
โอ้โห
ตัวใหญ่กว่ารากไม้อีกอะ
โอ้โห อีฟ อีฟดู
อันใหญ่จริง
โอ้โห
โอ้โห อย่ากินน้องเชื่อว่ามันต้องมีเผลอกินเพื่อนเข้าไปบ้างแหละ
มันก็คงว่า
อุ้ยพี่เดนดูนี่
ๆถ้าถูกแหยกขึ้นไหมเนี่ย ถ้าเอาหวานแหจะยกขึ้นไหม
บอกขึ้น
แค่นะแบบที่พ่อบอกคณะวันแห่ยกแห่บ่ขึ้น
สงสัย
แห่คาดโอ้โหอีฟ
ยกไม่ขึ้น แหจะขาด
ดูปลานิลที่สระ ปลานิลที่เราให้เมื่อเช้าอ่ะกับตรงเนี้ย
เดี๋ยวอีก3 ปีสระบ้านดุจดิวก็จะมีปลาแบบนี้
แม่ รัวๆให้รัวๆไปเลย รัวๆรัวๆโอ้โห
ป่าบอกว่าโอ๊ยหัวโคก
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวมันอาไม่มา เห็นหมดลิ้นไก่ปลา
เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้ใหญ่มาก
โอ้มันอีกกินกันเองแล้ว
ต้องเคยกินน้องเข้าไปบ้างเลยเนี่ยดูทรงแล้ว
คุณนะตัวลากยังไงคุณนะ
ไหนดุจดิวนั่งลงก่อนดุจดิวลองเอามือเข้าไปใกล้ๆอ่ะ เอามือ <laughs> ดุจดิว
อันนี้วางยากันแล้วเดี๋ยวนี้ วางยากันแล้วนะพวกคอนเทนต์นะ
อ๋อ
แม่
เอา
แม่ แม่มันสิกัดมือแม่
มันบ่มีแก้วดุจดิวเอามือไปเลย
ไม่มันจะสวบมือแม่เข้าไปไงแม่ ว่าจะแมนเนาะมีไงอันนี้ก็ได้ฮึ
<laughs>
ห่วย
มันสอนหลายยากยาก
แม่
ถ้าอยากจะมาเที่ยวตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับภูเรือนะคะบ้านห้วยลาดนะคะเข้ามาได้เลย
เออประมาณนั้นละสั่งตรงห้วยลาด
ถ้าออกจากเมืองเลยก็คือว่าก่อนเข้าภูเรือ
เออ
เลี้ยวซ้าย
ก่อนเข้าภูเรือประมาณ3 5 โหล5 โหล 6 โหลตกลงไปก็ไม่จมนะเพราะปลามันจะดัน
ป่า ก็ลำพังตัวมันเองมันยังเกยกันขึ้นมา
อ๋อ
เออ
พ่อลูกเขาไปดูจระเข้กันละ
บอลูกไปให้จระเข้กิน
อ้าว โอ้คือเป็นอย่างนั้นล่ะ
5 ถุงนะคะ
เอาแล้วนะ5 ถุง
เต็มตัวนะคะ
1 2
บุ้ม
การกินไม่หมด
อืม
อุ้ย
โอ้
ตีลังกาก็ปานนั้น เบิดปิ้ง ข้าวหมูแดงแววตาของดุจดิวนะคะเอาปอนลูกน้อยก่อยใจ
แล้วแต่
เขาจะมีซอสหมูแดงแล้วก็พริกเผานะคะ
อืม อืม
น้ำหมูแดง
ว่าขายบ่ได้
น้ำหมูแดงนัว ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแรงนะคะโอ้ตาคือแบบว่า
ปัวปะ ปัวปะดะปะปัว อันนี้ทาดละจากบ้านจ้ะ
50จ้ะ
เอาสองทาดจ้ะ
เบิดเท่านั้นน่ะ
เฮ็ดยังกิน
แกงเนาะ
ซีโซฟีมือติ
แกงใส่ผักหวาน ของเป๊ะของปัง มันไม่หรอก ตอนขับรถมานะผัวถามว่าตอนนี้มันใช่ฤดูไข่มดไหมวะสัน
เออ
จากบ้าจ้า
โอ้300จ้ะ
ไข่มดคันแถวนี้เขาอีมีค่ายบ่จ๊ะ
บ่มีค่ะ มันหายาก
หายากเนาะไข่มดหินมดไห่นะ
ไข่บดนะไข่บดพันนะ
เป็นตลาดของจังหวัดเลยนะคะ
จ้า
สิพาไปย่างเพราะ นี่อะไรอ่ะ
เขาจี้มาเจ้านี้ก็ซื้อเจ้านี้แหละ
เซฟบอ
แซบ
เฟียกินบอ เออซื้อเซฟซิม
เอาไหม
น้องเหนือกินไหม
6 ไม้ 50
บ่ เอาไป
แซบแซบเนื้อแดดเดียวอ่ะหมูแดดเดียวกับแซบ
ซื้อ
ขนมอันนี้เป็นขนมที่นี่ชอบกินมากตอนเด็ก
หม้อแกงเหรอคัสตาร์ดเค้ก
เพราะ อะไรเขาเรียกว่าขนมเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เค้กสังขยา
เฟียซื้อ
มากมากตอนเด็กอะแม่ชอบเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์
จัดการ ขนม
เออแม่ก็ว่าขนมไหว้พระจันทร์นะสัน
เอ้าอันนี้อันไหนอีก
อันนี้
อ๋อ มีคนใน YouTube เคยแนะนำมานะคะ ตลาดแลงบ้านติ้ว ที่นี่นี่เอง เราเพิ่งนึกออก เขาทำเองใช่ไหม
ใช่เขาจะมีร้านใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นอันนี้คือเขามาขายตรงนี้แบบ ตอนเย็นทุกวันแล้วเขาจะมีร้านของเขาอยู่ตรงนู้นอีก
เขามีมากี่ปีแล้วตั้งแต่โดดเดี่ยวเด็กเลยปะ
เออเปิดมากี่ปีแล้วคะ40 นะฮะ 40
ร้านนี้เป็นขนมเบื้องยวนที่ดุจดิว request แล้วก็บอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ เรามาสั่งไว้ตั้งแต่เดินเข้าตลาดแล้วก็เราก็เดินไปซื้อของแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงคิวเรานะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาก็ซื้อกันเยอะนะ ขายดีนะจ๊ะ
ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ก็คือหิวอ่ะ
อันนี้เด้อพี่น้องค่ะผู้ใดมากะตลาดแหลงบ้านติ้วก็เป็นหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะที่ตอนเย็นๆตลาดแลงก็คือตลาดเย็นนะคะยามมื้อแลงนั่นสินะก็มีของกินมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมเบื้องปากหม้อเอ่ย ดอกไม้สวยๆเอ่ยหมูแดดเดียวเอ่ยขนมหวานจากร้านขวัญใจว้าย
ถ้ามีกระทะเนี่ยซื้อหมูแดดเดียวไปทอดกินแล้วนะ
เอาอยู่บ้านก็มีด้วยล่ะเอาบ่
เกรงใจเข้าสิไปทอดบ้านเข้าเดี๋ยวยังได้เกรงใจน้องเอ๋ย
เอามืออื่นทอดกิน เอา อย่ามาคณะเตียงนอนเตียงน้องเอ้ย
เตียงน้องเอ๋ยมาเอ้าพวกพี่คนนี้กลับทำไมเตียงเป็นห่องอยู่
โอ้ยเก่งใจพะนะเตียงยังนอนของเขาอยู่
หาดูกรอบ เงี้ยเพียเท
กรอบอยู่เนาะ
กรอบ
เออเลิศ
นี่เลย
บอกแบบถ้วยได้จานมา
อยู่หน้าร้านยายหมี
เออดู อันนี้เนี่ย
โอ้กบกับกบกับ
มีอีกใส่ไหม
ร้านนะคะ ชื่อว่าข้าวเปียกปากหมา เป็น recommend จากดุจดิวนะคะ บอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันนะคะ พริกเผ็ดมาก
อืม อืม กรอบ อืม
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
ไส้บักพร้าว
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ใครเคยมาบ้างไหมคะจังหวัดเลยสำหรับการมาในครั้งนี้เบนก็ประทับใจมาก เพราะว่าปกติก็จะมาผ่านๆหรือมาแค่ภูเรือ แต่วันนี้ได้แบบมาอยู่ 4 วัน 3 คืนนะคะ ก็ต้องขอบคุณช่องดุจดิวอีสานพาเพลินด้วยนะคะ ที่ชวนเรามาเที่ยว ใครเคยมาบ้างชอบอะไรตรงไหนคอมเมนต์บอกเราบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะ